เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วไม่ต้องคุยไม่มีใครทำเบียร์แก้วแรกในชีวิตที่เราทำเองรสชาติเป็นยังไงยังจำได้ไหมครับ
ไม่มีใครทำ สองถังแรกอะมันแดกไม่ได้
เคยโดนคนอื่นว่าไหมครับว่าทำธุรกิจมอมเมาคนอื่น
เวลาเรามองเหรียญหนึ่งมันก็มีสองด้านเสมอเนาะ
มันเป็นตามมุมมองที่เรามอง
ถูกต้องถูกต้องเราแนะนำให้ลูกค้าไป support ชาวบ้านความจริง กับแกล้มมาจากบ้านก็ได้เลยมาเผื่อพี่ชิตด้วย <laughs> เมื่อใครๆก็ทำได้ธุรกิจก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรที่ทำให้เราแตกต่าง
ปีนี้เราจะมีงานอีเวนต์ใหม่ครับ เป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารกลางคืนเลย คือมิติใหม่ที่ประเทศไทยไม่เคยมีและไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน DAMN Expo หรือเรียกว่า Dining and Mixology Networking Expo ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากทำให้คนร้านอาหารกลางคืน ใส่ใจเรื่องอาหารมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการเปิดใจของร้านอาหารกลางคืน กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผลิตโดยคนไทย เช่นคราฟต์เบียร์สุราชุมชนที่ถูกกฎหมาย เพราะปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ากระแสของการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเฉพาะ location มันมีมากยิ่งขึ้น แต่เรากลับไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนตรงนี้ ฉะนั้นงาน DAMN Expo ที่เราอยากจะจัดขึ้นมาเนี่ยเป็นงานที่จะสร้าง Ecosystem ใหม่ให้วงการร้านอาหารกลางคืน ที่จะไม่ได้มองกันเป็นคู่แข่ง แต่จะทำให้แต่ละร้านมี character ตัวเองที่ชัดมากขึ้น และทำให้แต่ละร้านก็มีกลุ่มลูกค้าเฉพาะของตัวเองมากยิ่งขึ้น งานนี้จะจัดขึ้นวันที่ 19-20 มีนาคมนี้ที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ เราจะมาอัปเดตความรู้ เราจะมาสร้างเพื่อนไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าใครที่ชอบในวงการคราฟต์เบียร์เนี่ยคงรู้จักผู้ชายคนนี้เป็นอย่างดี แต่ว่าใครที่ไม่เคยอยู่ในวงการคราฟต์เบียร์หรือไม่เคยรู้จักคนคนนี้วันนี้อยากให้ทุกคนมาฟังวิธีคิดของพี่คนนี้กัน เขาอยู่ในอาชีพทหาร แต่เขาชื่นชอบในคราฟต์เบียร์มาก และเขาก็เป็นคนริเริ่มการทำคราฟต์เบียร์คนแรกๆของประเทศไทย แต่เขาไม่ได้ทำแค่นั้นครับ เขาริเริ่มเสร็จแล้วเขา sharing ออกไปด้วย เขาร่วมสร้าง community คนในเกาะเกร็ดจนวันนี้มันทำให้ร้านของเขาเต็มตั้งแต่บ่ายโมงยัน3 ทุ่มในวันเสาร์อาทิตย์ทุกอาทิตย์ วันนี้อยากพาไปคุยกับพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่ชิตกันกับ Chitbeer ครับ ย้อนชวนพี่ชิตคุยครับ เริ่มต้น Chitbeer ได้ยังไงอ่ะ
ก็ พี่ชิตแค่ฝันว่าชีวิตนี้อยากต้มเบียร์แก้เหงาอะไรเงี้ย
ซึ่งแต่ก่อนแสดงว่าเป็นคนที่ดื่มเบียร์อยู่แล้ว
ดื่มบ้างแต่ไม่ถึงกับว่าเป็น beer lover อะไรขนาดนั้นก็คิดว่าเบียร์ก็ไม่ได้อร่อยมากแต่ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ อยู่คู่กับการสนทนากับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแต่ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราทำเบียร์กินเองได้เนี่ยเอ้ยมันต้องเจ๋งมากๆเลยเอ้ยมันต้อง พูดมันต้องแวะมาหาเรามากๆเลยเพราะนี่เป็นเบียร์ที่เราทำเองนะยังไงยังไงถ้าพิชิตมีของดีอยู่ในมือเนี่ยมันต้องแวะมาหาพิชิตบ้างหรือเรามีงานเลี้ยงรุ่นกันนะไม่ชวนชิดไม่ได้เพราะชิดมีเบียร์เพราะฉะนั้นพิชิตกะว่าพี่จะตีโอบพี่จะตีอ้อมพี่จะไปรอพวกมันอยู่ตอนที่พวกมันเกษียณไม่มีอะไรทำเลย
แต่มันไม่ใช่ค็อกเทลที่เราจับมาผสมอะไรก็ได้ไอ้นี่มันเป็นเบียร์มันเป็นคราฟต์เบียร์
ใช่
มันมีเรื่องวัตถุดิบที่ประเทศไทยมันดันไม่มี
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วไม่ต้องคุยไม่มีใครทำทำไมเราถึงเลือกอยากจะทำกิจกรรมที่มันยากขนาดนี้
ไม่มีใครทำใช่ใช่ใช่ คือพิชิตจบเตรียมทหารก็จริงแต่พิชิตตอนไปอเมริกาพิชิตเรียนวิศวกรรมไฟฟ้า
อ๋อ
พิชิตจบวิศวกรรมไฟฟ้าพิชิตจบทางด้าน telecom ทางด้านอินเทอร์เน็ตพวกนี้อยู่แล้วก็คือเป็นคนออนไลน์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็รู้ว่าการมาของอีคอมเมิร์ซในอนาคตเนี่ยเราสามารถจะจิ้มเอาของจากตารางนิ้วจากตารางเมตรจากมุมไหนของโลก
ครับ
แล้วของสิ่งนั้นก็สามารถจะเดินทางมาถึงประเทศเรา ได้ภายใน 12 ชั่วโมงพี่เชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าเมื่ออีคอมเมิร์ซมาบวกกับ logistics supply chain ปั๊บเนี่ยเราสามารถจะก็เหมือนที่บอกว่าเซี่ยงไฮ้กับปากเกร็ดมันก็แค่ปากซอย
ณวันนั้นก็เลยสั่งเป็นถังต้มเบียร์
เป็นชุดคิดทำเบียร์ ซึ่งมันก็ไม่ได้ซับซ้อน พวกมอลต์เขา นอกจากบดแล้วเนี่ยเขายังสกัดเป็นน้ำตาลของเหลวมาหมดแล้วเราแค่เอามา ละลายน้ำร้อนแล้วก็หมักเฉย
แล้วพวก hop อะไรพวกนี้ครับ
ๆมันถูก blend ไปในของเหลวชนิดนั้นเรียบร้อยหมดแล้วก็เหมือนกับว่าเปิดซองมาม่าเทใส่ปั๊บแล้วก็เติมน้ำเพิ่มแล้วก็หมัก
เบียร์แก้วแรกในชีวิตที่เราทำเองรสชาติเป็นยังไงยังจำได้ไหมครับ
ก็ สิงถองสองถังแรกอะมันแดกไม่ได้ เปิดเบียร์ถังแรก เรียกสาวกทั้งเจ็ด มานั่งท้ายเตียง ถือขวดเบียร์ถือแก้วเบียร์ เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างขวดกับแก้วเนี่ย มันต้องสูงที่สุด เพราะเวลาน้ำมันไหลลงมาเนี่ย น้ำเชี่ยอะไรก็ได้ที่มีฟองเขาเรียกว่าเบียร์พอจิบเสร็จปั๊บเฮ้ยเพิ่งซ่าเว้ย แม่งเบียร์ ขวดแรกหมดไปอย่างรวดเร็วเบียร์ถังแรกเรามีอยู่8ขวดขวดละลิตร8 ลิตร กินขวด2หวานเจี๊ยบ
อ้าวทำไมรสชาติมันไม่เหมือนกันนะ
นี่ไง ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ระบบการหมักของพิชิตเนี่ย อุณหภูมิอาจจะสูงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยยีสต์แม่งตายเพราะว่า ถังหมักเบียร์ถังแรกของพิชิตเนี่ย ก็คือซื้อถังพลาสติกมาจากเซ็นทรัลแจ้งซื้อทรายไป3กระสอบซื้ออิฐตัวหนอนไป10กว่าตัวก่อเป็นปราสาททรายอยู่ท้ายเตียงแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป
ทำอยู่ในห้องเลยเหรอครับ
ทำอยู่ในห้องนอนทำอยู่ในห้องนอนแล้วก็เสียสละผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูหนึ่งผืนเอาคลุมถังหมักแล้วทุกๆเย็นที่กลับมาจากทำงานไปที่ต้องแวะเซเว่นซื้อน้ำแข็งมา1ถุงเพื่อจะเอาน้ำแข็งมาโปะอยู่ข้างหน้า
อ่า
เพื่อจะให้
คุมอุณหภูมิ
chamber ไอ้ chamber ของการหมักเนี่ยอุณหภูมิมันบอกว่า 18-20 องศา พี่ทำแบบเนี้ยได้มา 26 องศาแบบที่2เอาใหม่ เปลี่ยนที่หมักเบียร์ย้ายไอ้กล่องพลาสติกอะไปหาจุดอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดในห้องต่อว่าที่ไหน
เออ ห้องน้ำ
ห้องน้ำใต้ซิงค์ด้วย ใต้ซิงค์ห้องน้ำใต้ซิงค์ชื้นๆว่า
อ๋อมันชื้น
จาก26พิชิตได้มาอีก1องศาเหลือ25แต่ผลลัพธ์มันเหมือนกันก็คือ ขวดแรก มันเหมือนจะเป็นเบียร์มันเหมือนจะซ่าแต่อีก7ขวดที่เหลือมันหวานหมดเลย ก็ ไม่มีตังค์ซื้อตู้แช่ควบคุมอุณหภูมิก็
แต่มันก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นว่าแบบได้ลอง
มาได้ลองใช่แต่ว่าคือพิชิตบอกว่า พิชิตจะทำเบียร์ให้กินแล้ว2011พิชิตก็ได้เริ่มแล้ว แล้วก็ทำแล้วแล้วเกือบจะสำเร็จแล้วฝันครั้งนี้จินตนาการครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะจบแล้วอะไรเงี้ยน่าจะจบแล้ว2012อ่ะ1 ปีหลังจากน้ำท่วมใหญ่พิชิตได้บ้านหลังนี้ พอได้บ้านหลังนี้เสร็จปั๊บเนี่ยแล้วเราจะเอาบ้านหลังนี้ไปทำอะไรดีเพื่อนกลุ่มมัธยม พอมาเห็นเสร็จปั๊บ ชิด ต้มเบียร์ไง มึงเคยพูดไว้ตั้งแต่ปี 2003 ตอนที่มึงกลับมาจากอเมริกาตอนที่เรานอนแคมปิ้งกันที่ผากล้วยไม้เขาใหญ่เมืองแม่งเล่าเพ้อฝันเป็นฉากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเราผ่านมา10 กว่าปีมันยังเสือกจำเรื่องราวเหล่านี้ได้ นี่มันคือเสียงจากสวรรค์ชัดๆมีคนมากระตุ้น เรื่องนี้ก็ไปอีกก็แสดงว่าภารกิจเรายังไม่จบก็เลยเอาตังค์ที่3มาที่บ้านหลังขาว อ่านคู่มืออีกรอบหนึ่งเจอบรรทัดสุดท้าย Sprinkle the yeast yeast under the lid ทีนี้เวลาเราเปิดฝาขึ้นมาปั๊บ เรา เจอซองอะไรเล็กๆเนี่ยมันเป็นสารกันชื้นใช่ไหมแต่ไอ้ซองเล็กๆนั้นนะพอไปหยิบขึ้นมาอ่านมันมีตัวอักษรเล็กๆ YEAST อ่านว่า yeast แสดงว่าสองถังที่แดกไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ใส่ยีสต์
มันไม่เกี่ยวอุณหภูมิ25 26พี่ยังไม่เคยใส่ยีสต์ลงไปในนั้นเลยพอไปชิดเอา ไอ้ ไอ้ถุงเล็กๆเนี่ยทิ้งตลอดมันเป็นว่ามันสารกันชื้น
อ๋อแล้วคือยีสต์
<laughs> มันก็ยีสต์
พอใส่เข้าไปปุ๊บ
พอใส่ไปปุ๊บ พี่จะรู้อยู่แล้วว่าถังที่3เนี่ย ความแตกต่างในถังที่พี่จะต้องขึ้นเกาะมาส่องไฟฉายส่องไปทุกวันเนี่ยโอ้โหฟองมันจะล้นมันเต็มไม่ต้องยกขวดแบบสูงเพื่อจะทำให้เกิดฟองพี่จะรู้ว่ามันกำลังเดินทางเข้าสู่ความสำเร็จแน่ๆถังที่3
พอถังที่3ออกมาเข้าปากคำแรก
สาวกบอกว่า พี่นี่ผมกำลังนั่งอยู่ในบาวาเรียเยอรมันใช่ไหมเนี่ย
ซึ่งวันนั้นเนี่ยไม่ได้มองเป็นอาชีพแค่อยากจะทำมันอย่างจริงจังเท่านั้น
ทุกเรื่องที่Chitbeerทำเมื่อ12 ปีที่แล้วหรือแม้แต่ปัจจุบันมีคำถามแรกเสมอ ว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันสนุกไหมคือถ้าสนุกปั๊บ เราจะทำมันทันทีในระดับที่ ลงทุนได้ก็คือ afford ได้ต่อให้มัน fail แต่เราก็ไม่ได้ ล้มไม่ได้อะไรก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่า affordable risk คือเป็นความเสี่ยงที่เราสามารถที่จะรับมันได้ พี่ว่าจุดเปลี่ยนมันพอคนมาเสร็จปั๊บเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็อยากจะทำเป็นเหมือนพี่ชิตอะไรเงี้ยพี่ชิตช่วยสอนหน่อยอะไรเงี้ยพี่ก็เออเนาะทำไมเราไม่แบ่งปันความรู้ออกไปเผื่อว่าเวลาสรรพสามิตมาจับเธอได้จับกูคนเดียวเหี้ยจับมึงบ้าง <laughs> ไม่ใช่ พี่ชิตรู้อยู่แล้วว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็มันทำคนเดียวมันไม่ได้มันต้องสร้างก็คือมันต้องสร้างแต่ว่าพี่ชิตคิดได้แค่นี้ว่าเอ้ยเราต้องลองแบ่งปันไปดูซิเผื่อว่าไอ้มันจะได้ง่ายขึ้นแต่
เราต้องสร้าง แต่เราไม่ได้กลัวว่าคนอื่นเขามีทุนมากกว่าเราเพราะเขาได้โน้ตฮาวเราเขามีเงินซื้ออุปกรณ์ดีกว่าเรา เขาจะทำได้ดีกว่าเรา
พี่ว่าณวันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ hobby อ่ะเป็นเรื่อง hobby ก็คือการแบ่งปันอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดว่ามันจะไม่รู้เมื่อไหร่มันจะกลายเป็นอุตสาหกรรมเมื่อไหร่มันจะกลายเป็น product เมื่อไหร่มันจะกลายเป็นธุรกิจเราไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นแต่เราคิดว่าวันที่เราทำเบียร์เป็นเบียร์แล้วเราทำให้คนรอบข้างเพื่อนน้องสาวก มีความสุขอ่ะ แล้วพี่ว่าสุขเล็กๆแบบเนี้ยเราอยากให้ คนทั้งประเทศเลยได้สัมผัสได้รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือคิดแบบนั้นปรากฏการณ์การรู้สึกคือว่ามึงพึ่งพาตัวเองด้านความเมาได้ดิโอ้มันสุดยอดมาก
เคยโดนคนอื่นว่าไหมครับว่าทำธุรกิจมอมเมาคนอื่น
ก็แน่นอนมันก็มีอยู่แล้วพี่คิดว่าเวลาเรามองเหรียญหนึ่งมันก็มีสองด้านเสมอเนาะฝั่งนี้ก็พวกเราก็โอ้โหสนุกสุนทรียะฝั่งนั้นก็บอกว่าบาปเมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะว่าเพราะ โลกนี้จริงไม่จริงมันขึ้นอยู่กับ mindset ที่พวกเรามีอยู่แล้วคือโลกนี้ของอย่างเดียว
มันเป็นตามมุมมองที่เรามอง
ถูกต้องถูกต้องก็มันเป็นความจริงภายนอกแต่ความจริงภายในเนี่ยต่างคนต่างมีต่างคนต่างสร้างต่างคนต่างจินตนาการขึ้นมาเองซึ่งมันเป็นพี่คิดว่ามันเป็น belief system มันเป็นระบบความเชื่อ
ผมมาเห็นว่าพี่ชิดให้คนไปซื้ออาหารจากข้างนอกเข้ามาในร้านได้
ถูกครับก็พี่ชิตบอกว่า Chitbeer ขายเบียร์ได้ไม่ใช่ประเด็นแต่ลานจอดรถได้คนขับเรือได้แม่ค้าขายของขายอาหารได้ก็เราแนะนำให้ลูกค้าไป support ชาวบ้านของเราขายเบียร์อย่างเดียวความจริง กับแกล้มมาจากบ้านก็ได้เลยแล้วมาเผื่อพี่ชิตด้วย
หมายถึงว่านอกเหนือจากตัวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยที่เหลือเอามาจากไหนก็ได้
ใช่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 เราไม่ได้สนใจ
ทำไมพี่ชิดถึงคิดเรื่องแบบนี้เนี่ยเมื่อจริงๆอาหารคือตัวทำกำไรเยอะมากให้กับร้าน
เพราะพี่ชิตไม่คิดว่านี่คือเป็นการทำธุรกิจอยากทดลองโมเดลเป็นตลาดชุมชนก็เหมือนเราไป food court เนาะ
ครับ
คือ food court เนี่ยเราแชร์โต๊ะแชร์เก้าอี้ใครจะกินร้านไหนเราก็ใช้ facility เหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาเขาทำตลาดเนี่ย พี่ชิตเห็นเขาจะแบ่งล็อตขายพอแบ่งล็อตขายเสร็จปั๊บเนี่ยคือลูกค้าเข้าร้านฉันมันก็ต้องกอดขากันแน่นเลยมึงอย่าไปเอาเราของร้านอื่นมากินนะ
อ๋อมันไม่แบ่งกัน
และ มันไม่แบ่งกันมันไม่ได้
จอดหน้ารถอีกฝั่งร้านหนึ่งก็ไม่ได้นะ
มัน ถูกต้อง มันไม่เป็น common area มันก็เลยตายหมดเลยทีนี้ความพึงพอใจสูงสุดก็คือลูกค้าถูกปะว่าลูกค้าจะกินอะไรก็เป็นเรื่องของเขา
ใช่ผมเห็นแต่ละคนเดินเข้ามาซื้อขนมจากร้านนี้ถือถุงนู่นถุงนี่มากินเต็มไปหมดเลย
ถูก ใช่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 
กลายเป็นว่าระหว่างทางร้านค้าก็ขายของได้
เขาขายของได้ด้วยซึ่งพี่ว่าอย่างนี้ต่างหากอะเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยู่ที่นี่มา12ปีแล้วก็เข้าปีที่13อะไรอย่างเงี้ย พี่คิดว่า
พี่ทิศทำเรื่องนี้มากี่ปีแล้วครับการแบ่งปันกับชุมชน
ตลอด12 ปีเลยตั้งแต่
ก็ตั้งแต่ day one เลย
day one เลยตั้งแต่ day one เลยใครจะซื้ออะไรมากินในร้านเรานี่
สมัยนั้นก็ไม่มีคำว่าความยั่งยืน social enterprise ไม่มี
โอ้ไม่มีไม่มีไม่มีเราคิดว่าถ้าเราอยู่ได้แล้วเนี่ยเราต้องแบ่งปัน
พี่ชิดคิดว่าอะไรที่ทำให้ บ่ายโมงตรงทุกคนมีเบียร์อยู่บนโต๊ะหมดแบบนี้
พี่ว่า เพราะร้านมันมี rhythm ด้วย rhythm คือไม่ใช่ทุกวัน เมื่อไหร่มี rhythm แสดงว่าสิ่งนั้นมีชีวิตร้านมี rhythm ก็คือร้านมีชีวิตแล้ว
ไม่ใช่ร้านที่แต่งสวย
ไม่ใช่คือ rhythm ของเราเนี่ยคือทุกๆเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ควรจะไปโฟกัสทุกวันแต่อย่างน้อยวันพุธต้องมาหาฉันด้วยเหตุผลที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาให้ได้พี่ชิดรับสายโทรศัพท์ทุกวันวันนี้เปิดไหมครับบอกไม่เปิดเราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์คือแต่ว่าทุกคนก็ต้องรอพอรอเสร็จปั๊บคือนั่นหมายความว่าทุกคน รอได้เพราะฉะนั้นเมื่อประตูเปิดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยน้ำมันจะไหลทะลักมาทันที
ผมเห็นว่าพี่ชิดปิดแค่3 ทุ่มทั้งที่จริงๆ 4-5 ทุ่มอาจจะช่วงที่ทำรายได้ดีที่สุดด้วยเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ พี่ชิดคิดว่า รู้อยู่ว่าเบียร์มันร้ายกาจอะไรอย่างเงี้ยยิ่งกินก็ยิ่งสนุกแต่พอเลยเส้นบางเส้นไปบางทีอาจจะมีปัญหาก็ได้เพราะงั้นเราควรจะตัดไฟตั้งแต่ตอนที่เราสุกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็น maximum of return of happiness แต่ไม่ใช่ maximum return ในเชิงของเงินในเชิงของรายได้ และยิ่งวงการนี้เนี่ย mindset ของพิชิตก็คือการแบ่งปันความรู้การ empower คนอื่นให้ทำได้อย่างที่เราทำด้วยก็แสดงว่า เมื่อใครๆก็ทำได้ธุรกิจก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเพราะ ความรู้ถูกแบ่งปันกฎหมาย ถูกปลดแอกอุปกรณ์เครื่องมือใครๆก็ซื้อสั่งเข้ามาได้แล้วอะไรที่ทำให้เราแตกต่างจริงๆแล้วคุณ เชื่อในเรื่องอะไร คุณยืนหยัดเพื่ออะไรอะไรเงี้ยซึ่งพิชิตคิดว่าทุกแบรนด์จะต้องยืนหยัดเพื่อจรรโลงให้สังคมภาพรวมมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดพิชิตว่าพิชิตกำลังจะสร้าง คำนิยามคำว่า Chit's Way คืออะไร แต่ละ week เราจะมีเบียร์ประมาณ 20-30 ตัว พอมันเป็นรสชาติใหม่อะไรใหม่เนี่ย มันก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเลือกตัวไหนดี
อันนี้เป็นของพี่ชิดเองทั้งหมดหรือเป็นของคนอื่นด้วย
ถ้าตรงไหนไม่มี slash แสดงว่าของเราแต่ถ้ามี slash ข้างหน้ามันเป็นแบรนด์
โอเค
มันจะเป็นแบรนด์อย่างอันเนี้ยน่าจะเป็นขึ้นของเราหมดทีนี้มันก็เลยมีสองแถวว่าถ้าใครรู้แล้วอยากได้เบอร์ไหนก็อยู่แถวนี้แล้วเอาเลย
อ๋อ
แต่ถ้าใครไม่แน่ใจอยาก explore ก็คือที่นี่ชิมจนเมาแล้วกลับบ้านไปไม่ต้องซื้อพี่ชิดก็ได้พี่ชิดไม่ได้สนใจ
ชัวร์เอาเลยอยู่
ชัวร์เอาเลยหรือถ้าใครอยากชิมลองชิม not sure ก็เข้าแถวนี้แล้วก็ยืนคุยอยู่กับ
not ชัวร์ลองชิม
เด็กหน้าบาร์ ต่อไปเรื่อยๆเนาะที่นี่เป็น Marketplace ด้วย Marketplace คือในมุมมองว่า ลูกศิษย์ของเราเบียร์ที่ถูกต้องเบียร์ที่ได้มาตรฐานแล้ว สามารถเอาเบียร์ขึ้นมาแล้วก็มาขายมันเป็นคอนเซปต์ของการเรียนรู้ของพิชิตคือเมื่อคุณศึกษาหาความรู้แล้วเนี่ยมันไม่ได้จบกันแค่คุณได้ไปปริญญาแต่จริงๆแล้วพิชิตว่าคุณต้อง produce output คุณต้องสร้างผลลัพธ์ ที่สามารถ marketable ได้ถ้าคุณทำแบบนี้ได้เนี่ยเพราะเมื่อคุณมายืนขายเบียร์ของคุณที่หลังบาร์ของพิชิตลูกค้ารับแล้วก็จิบแล้วก็มีรอยยิ้มและส่วนใหญ่แล้วไม่บ้าก็เพี้ยนหลังจากนั้น
<laughs>
ก็คือมันครบหนึ่ง loop ว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดอ่ะมีคนขอบคุณมีคน appreciate แล้วตรงนั้นต่างหากอ่ะที่พิชิตว่ามันเป็น positive feedback ที่ทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกจะมีความหวังรู้สึกว่าฉันทำได้ฉันมีคุณค่าแล้วฉันจะทำให้มันใหญ่กว่านี้ฉันสามารถจะฝันแล้วมันไกลกว่านี้ได้อะไรเงี้ย
วันนี้เราเห็นกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเริ่มมี community กันมากขึ้น มันในมุมพี่ชิดมามองไว้ว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมครับ
เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าพิชิตเชื่อว่าเมื่อเราเจอ best practice แล้วเนี่ยบางทีเราก็ควรจะแบ่งปันนะเพราะถ้าเราแบ่งปันเนี่ยแน่นอนว่า ภาพรวมในองค์กรเราก็จะดีขึ้น ลูกค้าที่มาสัมผัสเราก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีขึ้น การมาเที่ยวกลางคืน การมาดื่มกิน ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องมาลงโทษ หรือต้องให้อภัยตัวเอง มันเป็นเรื่องที่มนุษย์คู่ควรที่จะเข้าถึงมันได้อะไรเงี้ยพี่ชิตเลยคิดว่ามีหลายวงการวันนี้เรามีแชมเปี้ยนอยู่ แต่ว่าแชมเปี้ยนไม่เคยแชร์ recipe of success อะไรเงี้ยพี่ชิตว่ามันทำให้บางทีดูเหมือนว่าจะเจ๋งแต่มันอาจจะไม่ยั่งยืนก็ได้นะ <laughs> เพราะว่า คนอื่นก็อาจจะล้มหายตายจากไปแล้วไม่สามารถจะไปค้นพบสิ่งใหม่ บางทีพี่ชิตก็ได้ประโยชน์จากลูกศิษย์พี่ชิตได้ประโยชน์จากแบรนด์อื่นๆ เขาทำวิธีอื่นๆให้ดูเพราะว่าสิ่งที่พี่ชิตทำก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูก100%เราก็ต้องเปิดช่องไว้ส่วนหนึ่งว่า แล้วเราจะปรับเราจะ adapt ดูจากความถูกต้องที่คนอื่นเขาทำยังไงดังนั้นระหว่างที่เรา แบ่งปันออกไปเนี่ย เราก็มองดูคนอื่นด้วยว่าอะไรที่เขาทำเจ๋งกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
จริง ปีนี้เราจะมีงานอีเวนต์ใหม่ครับ เป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารกลางคืนเลย คือมิติใหม่ที่ประเทศไทยไม่เคยมีและไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน DAMN Expo หรือเรียกว่า Dining and Mixology Networking Expo ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากทำให้คนร้านอาหารกลางคืน ใส่ใจเรื่องอาหารมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการเปิดใจของร้านอาหารกลางคืน กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผลิตโดยคนไทย เช่นคราฟต์เบียร์สุราชุมชนที่ถูกกฎหมาย เพราะปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ากระแสของการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเฉพาะ location มันมีมากยิ่งขึ้น แต่เรากลับไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนตรงนี้ ฉะนั้นงาน DAMN Expo ที่เราอยากจะจัดขึ้นมาเนี่ยเป็นงานที่จะสร้าง Ecosystem ใหม่ให้วงการร้านอาหารกลางคืน ที่จะไม่ได้มองกันเป็นคู่แข่ง แต่จะทำให้แต่ละร้านมี character ตัวเองที่ชัดมากขึ้น และทำให้แต่ละร้านก็มีกลุ่มลูกค้าเฉพาะของตัวเองมากยิ่งขึ้น งานเนี้ยจะจัดขึ้นวันที่ 19-20 มีนาคมนี้ที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ เราจะมาอัปเดตความรู้ เราจะมาสร้างเพื่อนไปด้วยกัน